เนซุโกะหรือเปล่า
อ่าวันนี้ทำอะไรนะจุน
ไปในวันนี้เราจะมารีวิวขนมแคมปัส
อ่าลาย
มีการ์ด
ลายอะไร
ไลเนซุโกะกับทันจิโร่
มันเป็นลายดาบพิฆาตอสูร
และสองซองเราจะได้การ์ดกันสี่ใบ
อืม
งั้นเราแกะกันเลย
อาจูนได้อะไรมาโชว์ด้วยเร็ว
แกะจากเนซุโกะ สาม
สามตัวอะไรนั้นอะ
ซองแรก
ได้การ์ดทองไหม
การ์ดทองน่าจะ
คิดว่าจะได้การ์ดทองไหม
ไม่
โอ้ย
ก็เห็นแล้วอะ
กิยู
อืม
ป้าทิ้งขยะเลย
ไทยน่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
ยังไม่ว่างถ่ายรูปลูกเลย
รู้แล้วกิยูเลขเจ็ด
เลขเจ็ดด้วยเหรอ นี่จำได้ขนาดเลขเจ็ดเลยเหรออาจูนได้อะไร โชว์หน่อยดิเอามาโชว์เราสี่ใบได้เลย
อุ้ยแม่อุ้ยซื้อนูเทลล่ามาใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ ไม่อยากกินนูเทลล่าหมดอายุ
ใช่ตัวอยากได้ตอนนี้มาสเก็ตตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ด้วย
ตาด้านมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะ
ฮิโนสุเกะ ถ้าจุนได้แบบ ถ้าจุนได้การ์ด rare แบบครึ่งตัวจะได้การ์ด rare แบบไม่ครึ่งตัว
นี่เรียกว่าแรแล้วเหรอ
อืม
นี่ก็ common หรือเปล่าอ้าว
เฮ้ยเลขสี่
ไม่ที่สี่
เขา
สองสี่เลขคู่กับเลขคี่อ่ะทำต่อไป
เดี๋ยวรายการอีกการหนึ่งมารอบนี้มากินขนม
นะครับนี่ครับซองต่อไปซองแรกได้กิยูเลขเจ็ดกับอิโนสุเกะแบบเต็มตัวค่ะครับติเอ้ยจะได้เต็มตัวสี่ใบอะค่ะกิยูเต็มตัวกับอิโนสุเกะเต็มตัว
มากินขนมนี้กัน
มันสี่ใบยังไงอะ
เจ็ดกับสี่ครับ
แล้วมันสี่ใบไงมันเพิ่งสองใบ
เจ็ด
นี่ครับอันต่อไป
แล้วก็แปดแปดก็มาถูก
นะครับ
แปด
สองใบจริงด้วย
เขากันมาโอ้จะหนักได้อีกอ่ะขึ้นไปเดี๋ยวเก็บการ์ดชอบ
แล้วกินแล้วชอบกินขนมไหม
นี่แหละ นี่นะครับ
ชอบกินขนมไหม
ชอบ
ไม่
เฮ้ย อย่างสวยเลยโมอิชิโร่
ไม่
อาจิฮาริซื้อมาสิ
ไอ้ที่สามอ่ะ
เด็ก
อะไรซ้ำอีกอะ
เลขสิบครับ
งงแล้วเต็มตัวหมดเลยเนี่ย แล้วแล้วแล้วใบสุดท้ายแล้ว
จะไปโชคดีครับอะไรขนาดนั้น
ถ้าจิอาจารย์ได้ตอนนี้ชอบ
ไหนตัวไหนครับ ตัวโปรดหัดจุนเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้เฮียจุนก็มีแล้วนี่
ให้น้องนี่ น้องชอบเอาตัวอื่นมาแลกจุน
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ เพราะจะมีแล้ว
อะไรมีแล้ว
ยา
โมฮิชิโร่
โอเค โอเค
แต่แบบครึ่งตัวไม่ใช่แบบยืน
แบบยืนไม่ได้แบบครึ่งตัว
แล้วแล้วใบใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้าย
จนได้แบบยืนไม่ครึ่งตัว
เดี๋ยวคลิปมันยาว
ไหนครึ่งตัว อันนี้ยืนเชี่ย
เฮ้ยอย่าถ้าจะออกไปแข่งงานไปเลยอิซูเทงเงินถ้าจิมีล่ะให้การนี้จิ
แกะได้ไหมลูก
ให้การนี้
แกะได้ยัง
ไม่เอาไม่เอาโซนฉันได้กาทองไหม
ไม่ทอง ได้ตัวซ้ำด้วย
ไหนโอ้ยแทงงานของเหมือนกันเลยจิของจุน
โอ้ย ทั้งหมดที่จะเปิดมาได้เต็มตัวทั้งใบแล้ว
เต็มได้ตัวทุกใบ ไม่ใช่ทั้งใบ
เนี่ย เต็มตัว
ถ้าจนได้โมฮิชิโร่แบบครึ่ง
เต็มตัว
อืม
ตัว ถ้าจะแกะได้ก่อนนะ
เต็มตัว
อืม
ถ้าแกะโมฮิชิโร่แบบครึ่งตัวได้
เต็มตัว
ได้ โอเค แค่นี้นะ
แค่ติวซูเทง
พอแล้วนะ
บายบาย
เง
ขอสำหรับคลิปนี้บายบาย โหรถโกอะไร.